พระเอกดังไม่โกรธโดนแอบถ่ายจุ๊บเหม่งแฟนสาวแชร์ว่อนเน็ต เพิ่งควงหวานใจอย่างญาญ่าอุรัสยาไปงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกที่ประเทศฟิลิปปินส์หนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ ก็เจอดีโดนแอบชะโมเมนต์สุดฟินล็อกคอจุ๊บเหม่งหวานใจกลางสนามบินมาแชร์อวดความสวีทว่อนโซเชียล ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเจ้าตัวบอกว่าเป็นการ say goodbye และไม่ได้ติดใจอะไร ปกติก็หวานกันเป็นประจำแต่ไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่ พระเอกดังไม่โกรธโดนแอบถ่ายจุ๊บเหม่งแฟนสาวแชร์ว่อนเน็ต เพิ่งควงหวานใจอย่างญาญ่าอุรัสยาไปงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกที่ประเทศฟิลิปปินส์หนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ ก็เจอดีโดนแอบชะโมเมนต์สุดฟินล็อกคอจุ๊บเหม่งหวานใจกลางสนามบินมาแชร์อวดความสวีทว่อนโซเชียล ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเจ้าตัวบอกว่าเป็นการ say goodbye และไม่ได้ติดใจอะไร ปกติก็หวานกันเป็นประจำแต่ไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่